สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับพวกเราทั้ง 3 คนนะคะในรายการเล่าข่าวชาวเกษตรค่ะทางช่องลูกทุ่งแม็กซาโก้ทีวี
ครับ ครับ
139
ครับ
ครับ
สวัสดีคุณแม็กแล้วก็คุณป๋องด้วยนะคะ
ครับผมสำหรับ
แนะนำตัวกันหน่อย เนาะ
แนะนำเหรอแนะนำตัวเองก่อนดิ
แนะนำหน่อยค่ะ ได้เลยค่ะ
ไอ้เทปแรกต้องแนะนำตัวเองก่อนนะ
เลยเอา Lady First ก่อนแล้วกันนะครับ
แนะ
ครับ
นำก่อนเลยแล้วกัน
อืม
ครับ
นะคะสวัสดีค่ะลีน่าสถาขออภัยค่ะ บอกชื่อจริงน่าจะดีกว่าเนาะยารินาสถาปนานันท์ค่ะ
เราบอกชื่อจริงไปเลยครับ ครับผมสถาพรอินทนงรักษ์ครับ
แล้วผมครับธนภัทรท่าสูงเนินครับ
ครับเราก็จะมาพูดคุยกันทุกวันนะ
พูดคุย ใช่จันทร์ถึงอาทิตย์เลยทีเดียวนะคะ
ทุกวัน
ครับ
ครับ
เรื่องราวเกี่ยวกับข่าวของชาวเกษตรโดยตรงเลย
ใช่
นะคะ
คือจะเป็นเรื่องของเกษตรล้วนๆ
อืม
ครับ
นะครับ
เดี๋ยวหลายคนสงสัยนะน้าป๋องว่าเราสามคนมาจากไหนแล้วมารวมตัว
เรา ครับ
แล้วก็มาพูดคุยเรื่องราวข่าวของเกษตรได้ยังไง
อืม
ครับ
จริงๆเราเจอกันบ่อยค่ะ ถ้าคุณผู้ฟังฟังลูกทุ่งแม็กซาโก้ก็จะทราบเลยว่าจะเจอกับเราทั้งสองคนนะคะ
มีที่มาที่ไปเหรอ <laughs> ครับ ครับ
น้องลีน่ายารีนากับน้าป๋องเชียงใหม่นั่นเอง
ครับครับ
นะหลายๆคนก็จะรู้จักเราในทางวิทยุลูกทุ่งแม็กซาโก้กันเป็นอย่างดี
ครับ
ครับส่วนตัวผมเองก็จะผุบๆโผล่ๆนะฮะกับสถานีวิทยุ
ใช่
<laughs> ในนามของแม็กธนภัทรนะครับอืม
ใช่ค่ะ คุณแม่ก็จะมาเจอกับพวกเราบ้าง
ใช่
ใช่
นะคะในรายการวิทยุนั่นเอง
ครับ ครับ
ครับ
เนาะอันนี้ต้องบอกอย่างหนึ่งว่าข่าวเกษตรเนี่ยมีความสำคัญกับพี่น้องเกษตรกรพอสมควรเลยนะป๋อง
คือถ้าพูดถึงว่าเรื่องของภาคการเกษตรเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ครับ
ประเทศเราเนี่ย ประเทศไทยไทยแลนด์ของเราเนี่ยนะครับนะฮะ
ครับ
อืม
เป็นประเทศที่ต้องเรียกว่ามีพื้นฐาน
ค่ะ
ของการเกษตรเป็นหลัก
ใช
ครับ
นะครั่บเราไม่ใช่ประเทศที่ มีความมั่งคั่งร่ำรวยจากอุตสาหกรรม
ใช่ใช่
อืม
นะ
ใช่
ครับผม
ถึงแม้จะพยายามจะไป
<laughs>
<laughs> ให้สู่เป็นอุตสาหกรรมยังไงก็ตามแต่ว่าโดยพื้นฐานของคนไทย
ค่ะ
คนไทย
เองแล้วเนี่ยนะครับนะก็
ครับ
ค่ะ
คือภาคการเกษตร
ภาคการเกษตรต้องบอกว่า
นะครับ
90 80-90%
โอ
นะคะเป็นเกษตรกร
้ครับ
แล้วก็ที่สำคัญค่ะต้องบอกว่าผู้บริหารของเราก็เล็งเห็นถึงความสำคัญของพี่น้อง
ครับ
ใช่ใช่ครับ
เกษตรกรด้วยนะคะ เราก็เลยมีช่วงนี้ขึ้นมา เพื่อที่จะนำเสนอข่าวสารทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับการเกษตร
ครับ
แต่ที่ทราบมาก็คือว่าเจ้านายของเราหรือว่าคุณแดงแม็กซาโก้นะครับต้องตั้งใจว่าอยากจะช่วยเกษตรกรจริงๆนะครับ
เลยทีเดียว ค่ะ อืมค่ะ
ถึงจะนำเอาสิ่งดีๆผลิตภัณฑ์ดีๆ
ค่ะ
มา
ครับ
มามอบให้กับเกษตรกร
นำเสนอใช่ใช่ครับ
ใช่
นะคะ
อืม
พูดถึงการเกษตรนี่นะครับ
ครับ
องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานี่นะครับนะฮะ
ค่ะ
พระองค์ทรง เล็งเห็นถึงความสำคัญของภาคการเกษตร
ค่ะ
ครับ
นะฮะในอนาคตเนี่ย คิดดูสิครับว่าคนเราเนี่ย จะกินน้ำมันได้ไหม
โอ้ไม่ได้นะ ไม่ไหวนะ
จะกินอย่างอื่นได้ไหม่
ใช
ค่ะ
กินไม่ได้นะครับ
ครับ ครับ
มันต้องกินข้าวกินพืชกินผักกินหมูกินเป็ดกินไก่กินปลาเหมือนเดิม
ครับ
ใช่ค่ะ
นะครับจะไปให้กินอย่างอื่นนั้นก็คงจะลำบากลำบนกันพอสมควร
ค่ะใช่
อืม
นะเพราะฉะนั้น เมื่อพระองค์ท่านเล็งเห็นถึงอนาคตของประเทศอย่างนี้แล้วเนี่ยพระองค์ท่านก็วางพื้นฐานของภาคการเกษตรนะฮะคิดดูแล้วกันนะครับว่าเหมือนที่เราเคยเห็นกันใน
ค่ะ
โครงการหลวงเอ่ยโครงการ
อาครับ
ค่ะ
พระราชดำริอะไรต่างๆ
ครับ
ค่ะ
ของพระองค์ท่านนะฮะ
อือฮึ ครับ
นะฮะทางราชวงศ์เนี่ยนะครับนะฮะ คิดดูแล้วกันครับว่าที่พักหรือพระราชวังของกษัตริย์องค์ใดในโลกนี้นะครับ เลี้ยงหมูเลี้ยงเป็ดบ้างไหม
<laughs>
มีของบ้านเราไงใช่ไหม
เออปลูกโคงปลูกข้าวบ้าง
เออ
มีแต่กษัตริย์บ้านเราที่แบบว่า
นะครับ ใช่
มีทั้งการปลูกข้าวนะคะแล้วก็เลี้ยงวัวนะ
อ่า
ครับ
เลี้ยงวัวเออใช่
โคนมใช่ไหมมีโคนมนะคะแล้วก็คือทำทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับการเกษตร
ใช่
อืม
เพราะว่ามันบ่งบอกให้เห็นถึงประเทศไทยที่เป็นประเทศเกษตรกรรม
นะฮะ ครับ
ใช่
นะคะแล้วก็มีต้องบอกว่าประชาชนในประเทศไทยส่วนใหญ่เลยก็เป็นเกษตรกรด้วย
อือฮึ
นะคะแล้วก็ปัญหาของเกษตรกรณวันนี้ต้องยอมรับว่าเยอะมาก
ครับ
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 มันก็เลยเกิดรายการนี้ขึ้นมาเพื่อที่อย่างน้อยๆแหละเกษตรกรจะได้ทราบว่า ราคาสินค้าเกษตรจะเป็นยังไงจะ
ครับ
อืม
ขึ้นจะลงไปในทิศทางไหนปัญหาที่เกี่ยวข้องกับการเกษตรนะคะเดี๋ยวน้าป๋องเชียงใหม่จะบอก
ครับ
ครับ
แน่นอนว่าใครที่ประสบพบเจอ
ครับ
อือฮึ
ปัญหา
ครับ
อยากจะเพิ่ม
ครับ
ผลผลิตอยากจะต้องการจัดการปัญหาต้องทำยังไง
ใช่ ครับ ครับ
อือฮึ
น้าป๋องสามารถที่จะบอกพี่น้องเกษตรกรได้
ใช่ครับคือพูดง่ายๆว่าทางเกษตรกรเนี่ยถ้าเกิดได้ชมหรือได้ฟังรายการนี้แล้วเนี่ย
ค่ะ ใช่
ครับ
จะมีความรู้สึกว่าอยากจะพัฒนาในการที่จะทำให้ผลิตผลตัวเองเนี่ยมากขึ้น
อืม
อ่า
เพิ่มมากขึ้นแต่ละอย่างด้วยนะผม
ค่ะ ค่ะอืม
ครับ
คิดว่าอย่างนั้น
ค่ะ
อืม
เคยสงสัยไหม
ว่า
มีคนเคย สอบถามมา
ครับ
ค่ะ
ระหว่างเกษตรกรรมกับกสิกรรมต่างกันตรงไหน
เออนั่นน่ะสิเอาจริงๆนะน้องนีน่าไม่ทราบ
อืมนั่นสิครับ อืม
เอาตรงๆเลยว่าน้องนีน่าไม่ทราบว่ามันต่างกันยังไง
ตอบได้ไหม เพราะบางทีใช้คำว่า กสิกรรม
ครับ
ค่ะ
บางทีก็ใช้คำว่าเกษตรกรรม
เกษตรกรรม
อืม
นะฮะ
เออแล้วมันต่างกันยังไงเออ
ความหมายมันต่างกันตรงที่ว่า คำว่าเกษตรกรรม
ครับ
ค่ะ
คือการทำการเกษตร
ค่ะ
ทั้งหมด
อืม
ยกเว้น การเลี้ยงสัตว์ ยกเว้น
อ๋อ
อ๋อ
ปศุสัตว์
ครับ
ค่ะ
แต่ถ้ากสิกรรม
ค่ะ
คือรวมเกษตรทั้งหมดรวมถึงการ
รวมถึง ปศุสัตว์
สัตว์
ปศุสัตว์ไป
ด้วย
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 อืม
อ๋อ
นี่ครับ
ประมงก็ใช่ด้วย
ประมงก็ใช่
นะ
ครับ
นี่ครับ
คะประมงก็ใช่ด้วยการเลี้ยงโคนมหรือ
นะฮะ
อืม
ใช่
ว่าเลี้ยงหมู
เลี้ยงหมูเลี้ยงเป็ด
เลี้ยงทุกอย่างที่เอามากินน่ะเนาะ
ไก่อะไรต่างๆเนี่ยใช่เลี้ยงสัตว์เนี่ยถ้ารวมกันแล้วเนี่ย
รวมถึงด้วย
เราจะพูดถึงเรื่องของกสิกรรม
ครับ
กสิกรรม
อันนี้ก็คือรวมนะแต่
อืม ครับ
อืม
ที่ของเราเนี่ยหลักๆของเราก็คือเป็น
เป็น เป็น
เกษตร
เกษตรกรรมก็คือในเรื่องของพืชโดยรวม
กสิกรรม ของพืชผักอืม
พืชซะส่วนใหญ่จะเป็น
ครับ
นะฮะ
แบบนั้น
อือฮึ
เพราะว่าพืชเนี่ยพูดถึงเรื่องของพืชเนี่ย บ้านเรานี่ถือว่าเป็นประเทศที่ มีบุญนะฮะซึ่งอยู่ในเขตที่แบบมันมีความเหมาะสม
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
มีความเหมาะสมทางด้านชีวภาพมาก
ค่ะ
นะฮะความหลากหลายทางชีวภาพเรานี่เยอะมาก
ครับ
ค่ะ
นะครับอยู่ในเขตนะฮะจะร้อนก็ไม่ร้อน
เออจะ
ครับ
จะหนาวก็ไม่หนาว
หนาวก็ไม่หนาว
ครับ
นะครับทุกคนฝนก็ไม่มากเกินไป
ฝนก็ไม่มากเกินไป
อือฮึ
ไม่มีพายุอะไรมากมาย
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ทุกอย่างเนี่ยอุดมสมบูรณ์
ทุกอย่างดูแบบลงตัวเนาะ
นะ
อืม
ใช่ลอง กินอะไรสักอย่างนี่โยนไปนี่
ค่ะ
เดี๋ยวมันก็งอกขึ้นมา
ขึ้นเลย
อืม
ดินก็เป็นดินทองคำเขาเรียกว่าสุวรรณภูมิเห็นป่ะ
<laughs> ครับ
ค่ะ
แผ่นดินทองคำนะ
อืม
ค่ะ
ฮะ อะไรปลูกเนี่ยได้หมด
ค่ะ
เมื่อก่อนนี่เคยบอกว่า กินไอ้พืชอะไรอะผลไม้ทางหนาวเนี่ย
ทางยุโรปทางหนาว
นะฮะซื้อมาแพงอะไรต่างๆนะ
เราต้องบินไปซื้อนะเออ
ใช่บ้านเราปลูกไม่ได้อะไรประมาณนี้ใช่ไหม
เออ นะฮะบ้านเรานี่ปลูกไม่ได้เดี๋ยวนี้เป็นไงครับ
มีแล้วค่ะ
โอ้โฮเยอะทุก
คนทางเหนือปลูกได้หมดแล้ว
อย่างเลยก็ว่าได้มั้งครับใช่ไหมครับ
ใช่
นะฮะแม้กระทั่งดอกทิวลิป
อืม ครับ
ค่ะ
ไม่ต้องไปตามดูถึงเนเธอร์แลนด์
ที่นี่ก็มี
เชียงรายก็มีพะเยาเชี
เออ
<laughs>
ยงใหม่อะไรต่างๆนี่มีหมด
ค่ะ
ครับ
นะครับนี่คือเนี่ยถ้าไม่เรียกว่าสุวรรณภูมิหรือแผ่นดินทองเนี่ยเราจะเรียกว่าอะไร
อืม
นั่นน่ะสินะคะแน่นอนว่ารายการของเรา
ใช่ไหมครับ นะฮะ ครับ
จะมีทั้งสาระ
ครับ
ครับ
ความรู้แล้วก็ที่สำคัญค่ะจะมีเกร็ดเนาะต้องบอกว่าเป็นเกร็ดเคล็ดลับที่จะทำให้เกษตรกรเนี่ยแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นได้
ใช่
ตรงนี้สำคัญมากเลยน้องนีน่าเพราะว่าอะไรนะครับยุคปัจจุบันเนี้ย
ค่ะ
ครับ
ผมคิดว่า
ค่ะ
รุ่นหลังๆอะจะไม่ค่อยสนใจในเรื่องของการเกษตรเท่าไรนะเพราะว่า
อืม ใช่ หรือว่ามันก็จะมีบางประเภทที่คือเหมือนกับแบบว่าเขาเคยทำวิถีไหนแบบไหนเขาก็จะทำเหมือนเดิม
ครับ
ครับ
อืม
แต่ว่าผลผลิตมันก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นไม่สามารถที่จะทำให้เขาเรียกว่า รายได้เพิ่มขึ้นได้
ใช่
ครับ
ตรงนี้เราก็จะมามีเคล็ดลับจะบอกว่าจะมาช่วยคงไม่ใช่แบบนั้นแต่จะมีเคล็ดลับว่าถ้าในช่วงฤดูนี้ให้ระวังเพลี้ยอย่างนี้ใช่ไหมคะน้าป๋องเหมือน
อือฮึ
ครับครับ
กับแบบว่าบางฤดูกาลเนี่ยนะคะมันก็จะประสบปัญหาเหมือนกับแบบเดี๋ยวแล้ง
อืมใช่
ก็
ชื้นบ้านเรา
ใช่
อย่างที่เราบอกแล้วฮะ
อือฮึ
ค่ะ
อย่างที่บอกให้ทราบว่า ประเทศไทยเป็นประเทศที่อยู่ในโซนที่มีความหลากหลายทางชีวภาพเนี่ยเยอะ
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นพอความหลากหลายชีวภาพเนี่ยเยอะเนี่ยนะครับนะฮะมันก็จะมีเรื่องของโรคก็เยอะแมลงก็มา
เพิ่มมีมาก ค่ะ ใช่
ครับ
อะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้น
ค่ะ
และยิ่ง เราทำการเกษตรแบบจะเป็น เกษตรอุตสาหกรรมนะครับนะฮะมันก็
ค่ะ
มีความหลากหลายทางชีวภาพเนี่ย
ค่ะ
ครับ
อะไรอันนึงที่มันเคย balance กันอยู่นะครับนะฮะในสภาวะธรรมชาติเหมือนเดิมเนี่ยนะพอมันขาดหายไปมันก็จะเกิดปัญหา
ค่ะ
ครับ
อืม
มันไม่สมดุลกัน
ใช่
นะเพราะฉะนั้นปัญหามันก็จะเยอะ
อืม
นะปัญหาของภาคการเกษตรเนี่ยก็จะเยอะ
ค่ะ
ครับ
นะฮะเหมือนอย่างที่น้องว่าน้องนีน่าว่าอะไรครับว่าเดี๋ยวเจอโรคนะฮะถึง
ค่ะ
ใช่
หน้านี้เจอโรคนั้นโรคนี้มาลงอะไรแล้วมาลงแมลงเนี่ยนะโอ้โหมันพัฒนาเร็วนะครับมันพัฒนาเร็วมาก
<chuckles> มัน มีการกลายพันธุ์นะคะพี่แม็ก
อ่า
ใช่ครับ
นะฮะ
มันจะมีการกลายพันธุ์ของแมลงด้วยของเชื้อราด้วยอย่างเงี้ยเกษตรกรพอเจอปัญหาเหมือนสมมติเราเจอปัญหาเราก็จะคิดไม่ออกว่าเราจะทำยังไง
ครับ
ครับเนี่ยที่บอกว่าเกษตรกรอย่าท้อนะครับถ้าเกิดเจอปัญหาสิ่งเหล่านี้เพราะว่าทางรายการของเรานะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เราสามารถที่จะบอกวิธีการแก้มีเคล็ดลับที่จะบอกให้
จะมี อืม ใช่ก็เคล็ดลับใช่ถูกต้องครับ
นะคะในช่วงเวลา2ชั่วโมงเต็มๆที่อยู่กับเรา
อือฮึ
ครับ
จันทร์ถึงอาทิตย์เลยนะเราจะมีน้าป๋องก็จะบอกด้วยว่าในช่วงนี้ให้ระวังอะไรในช่วงนี้พื้นที่ไหนจะต้องทำอะไรยังไงแบบไหน
ครับ
ใช่
เดี๋ยวนี้นะ
นะคะ
ได้ข่าว เกษตรกร
ค่ะ
เดี๋ยวนี้เนี่ย
ครับ
ผู้ที่มีความรู้นะเด็กๆรุ่นใหม่นะมีความรู้นะครับนะฮะมีความรู้แล้วก็หันกลับมา
ค่ะ
ทำการเกษตรก็เยอะนะ
อ
อืมใช่
นะฮะ
าอันนี้ถือว่า
ใช่
น้องเคยได้ยินไหมว่า
เป็นสิ่งที่ดี
เกษตรวันหยุดเนี่ยมีไหมนะก็มีนะเกษตรวันหยุดก็หมายความว่า
เออเออ
คนทำงานในออฟฟิศนะ
ประจำ
นะครับ
ทำงานออฟฟิศ
เนี่ย อาศัย
วันหยุด
เวลาเสาร์อาทิตย์
อืม
กลับบ้านต่างจังหวัดนะฮะ
เพื่อที่จะทำเกษตร
เพื่อที่ทำเกษตร
โอ
คือมาจาก
้
ลูกเกษตรละมาจากลูกเกษตรเป็นลูกหลานเกษตรกรชาวนงชาวนาชาวไร่ชาวสวนเนี่ย
ครับ
ค่ะ
นะฮะ กลับไปทำการเกษตร
ดูแล
อืม
โดยใช้ความรู้
อืม
อืมใช่ใช่
นะฮะใช้ความรู้วิชาการอะไร
ค่ะ
ผมอืม
ต่างๆลงไปจัดการ
ครับ
นะครับนี่ก็ถือเป็นมิติที่ดีนะ
ค่ะ
ฮะ นี่เพิ่งข่าวเพิ่งออกมาเมื่อหลายๆเดือนนี้เนี่ย มี น้องผู้หญิงสองคน
อาสงสัยอันเดียวกันแน่ๆเลยนะป๋องรู้สึกว่าจะเรียนด็อกเตอร์แล้วด้วยนะครับ
นะฮะเนี่ย เรียนด็อกเตอร์
โอ้
อา
ที่
เก่งเก่ง
ใช่เลยใช่เลย
มหาวิทยาลัยแม่โจ้เนี่ย
ครับอืมอืม
ค่ะ
นะครับ สองคนพี่น้อง
ค่ะ
นะครับ
เก่งมาก
กลับบ้านไป
ครับ
นะฮะอยู่เชียงราย
อืม
นี่จำชื่อน้องเขาไม่ได้ขอโทษทีนะฮะ
<laughs> จะได้ออกทีวีทั้งทีเจ้าไม่ได้อีก
นะฮะ นะ กลับบ้านไปปลูกข้าว
อืม
หอมมะลิ 105
โหดีจัง
นะฮะ คือกลับไปทำนาน่ะ
ครับ
สวยๆเนี่ยอย่างน้องนีน่าเนี่ยครับนะฮะ
อืม
อืม
เขาอาจจะสวยกว่าน้องนีน่าหน่อยนึงนะฮะ
<laughs>
<laughs>
มันถูกใจตรงเนี้ยแหละ
นะฮะก็ เขาก็มีวิธีการนำความรู้นะครับนะฮะ
ครับ
ไปจัดการเรื่องของระบบการเพาะปลูกนะครับปลูกข้าวปลูกยังไงไปอบรมไปต่างๆนะครับและผลผลิตที่ได้ออกมาเนี่ยน้อง
ค่ะ ค่ะ
มันมากกว่า
อืม
ที่ คนอื่นเคยทำ
ครับ
อืม
นี่ฮะคือการพัฒนาเรื่อง
พัฒนา
ค่ะ
ของภาคการเกษตร
ใช่
คือจริงๆต้องบอก
โดยนำความรู้ใหม่ๆเข้า
ค่ะ
อืม
มานะ
คือจริงๆต้องบอกแบบนี้ว่าจริงๆเกษตรกรเนี่ยในยุคอดีตเขาก็ทำมาได้เพราะว่าเขาเรียนรู้มาจากบรรพบุรุษ
ถูกต้อง
แต่ณวันหนึ่งที่ทุกอย่างมันเปลี่ยนโลกมันหมุนนะคะมันก็จะมีวิวัฒนาการเหมือนที่น้าป๋องบอกว่า
อือฮึ
อืม
จบปริญญาเอกปริญญาโทอย่างเงี้ยกลับไปแล้วก็ใช้วิวัฒนาการที่เขามีความรู้ที่เขามีไปสรรสร้างเนาะ
ครับ
ครับ
สรรสร้างพื้นที่ตรงนั้นให้กลับมาอุดมสมบูรณ์แล้วก็สร้างรายได้ด้วยนะคะ
ใช่คือเราไม่ต้องเปรียบเทียบจากคนอื่นนะเอาจากตัวผมเองเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าดูจากรุ่น
ค่ะ ใช่
มีนาทำป่ะ
ปู่รุ่นพ่อไม่มีครับ
เนี่ย
<laughs>
เคย
มีแต่ไม่ทำครับ
คิดที่จะกลับมา
ไม่ครับเพราะว่าเราคิดเหมือนกับว่ามันเป็นเรื่องที่ยาก
เพราะว่า เออ
มันเป็นเรื่องที่ยากมากเพราะว่าเราเห็นบรรพบุรุษของเราทำเนี่ยโอ้โหกว่าจะได้ผลิตผล่มากว่าจะมันเหน็ดเหนื่อยมากนะน้ำปองเรามีความรู้สึกอย่างนี้
ใช ใช่ คือ แปลว่าพี่แม็กคิดเหมือนน้องลีน่า
อ่าฮะ
คือเหมือนเราเนี่ยเราบอกเลยว่าเราก็มีที่ที่พอที่จะเพาะปลูกแต่ว่าเรายอมรับกับตัวเองว่าเราไม่ได้เก่งขนาดนั้น
แต่ตอนนี้อยากกลับใช่เพราะว่านี่ไง
อยากทำใช่ พอเรา
อ่
มัน
เริ่ม
า
มีเริ่มมีผลิตภัณฑ์ดีๆแล้วก็มีสิ่งที่มาช่วย
อยู่ใกล้ชิด ใช่ ใช
เย่อะ
เคยดูรายการรายการหนึ่งไหม
รายการอะไรคะ
นะครับ
รายการของน้องโอ๊ตยโสธร
<laughs>
<laughs>
ทำไม
นะฮะ
ทำไมเหรอมีอะไรเหรอ
รายการที่เขานำเสนอที่เขาไป พูดคุยกับพ่อแม่น้องเกษตรกร
อ๋อ
ค่ะ
ที่ประสบความสำเร็จไง
ค่ะ
อืมฮึ
นะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องพืชเงินล้านทั้งหลาย
ครับ
นะฮะที่เป็นรายการที่ออกก่อนหน้าเราไปไม่กี่ชั่วโมงนี่แหละ
อืม ใช่ใช่
ครับ
ค่ะ
นะครับ
ฮะ
เห็นไหมว่า แนวคิดอย่างของน้องสองคนเนี่ย
ค่ะ
คิดว่าการทำเกษตรโอ้มัน
มัน
มัน
ยากเย็น
ยาก
ยากใช่ครับอืม
แสนเข็ญนะดูที่ ดูรุ่นบรรพบุรุษเราทำมาเนี่ยนะครับโอ้โหลำบากมากอันนั้นเราคิดในมุมที่เราคิดมันเป็นมูลค่า
ค่ะ อืม
อ๋อ
มันเป็นมูลค่าเช่น เราเอามาเปรียบเทียบกับรายได้ที่
ที่เราได้รับ
เราได้รับ
ครับ
อืม
นะฮะอย่างน้องนีน่าเนี่ยเดือนละแสน
โอ้
อย่างเงี้ยนะน้องแม่เดือนละ150,000
<laughs> ครับ
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยนะครับนะ
<laughs>
แล้วไปเปรียบเทียบกับพ่อน้องเกษตรกรที่ปลูกข้าวกว่าจะได้เงินแสนเนี่ยโอ้โหดูมันลำบากนะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ดูมันลำบากดูไปโอ้โหกว่าจะปลูกกว่าจะดำกว่าจะ
นั่นน่ะสิครับ
แต่นี่นะป๋องเกษตรกรเดี๋ยวนี้เขารวยกว่าเรานะ
โอ้โหมามือดำอะไรต่าง อ่ะนี่ไงก็อย่างที่บอกไง
อืม
เออ
เราเนี่ยนะครับ ถ้าเราคิดว่าเอ้ยนะฮะเรามีรายได้แค่นี้แล้วเนี่ยนะครับนะฮะแล้วเราไปเปรียบเทียบกันเราก็ไม่อยากไปทำละ
ค่ะ
ครับ
อืม
เพราะแลดูว่ามันลำบากไง
ครับ
มันเจอแดดเจออะไร
ดูมันเหนื่อย
ใช
เหนื่อย
ดูมัน
่
นะครับ
เหนื่อย
มากๆ
นี่อยู่ในห้องแอร์เล่นคอมพิวเตอร์ปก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 สบายง่ายๆนะครับ
เออค่ะ
สิ้นเดือนมามีเงินเข้านะแต่พ่อแม่น้องเกษตรกรนี่โอ้โหต้องไปตากแดดแต่ตีห้า
อืม ค่ะ
เห็นไหมตีห้าต้องไปดูข้าวต้องไปดูพืชดูอะไรต่างๆเนี่ยฮะ
ครับ
และที่สำคัญนะครับนะฮะ ผลผลิตออกมาแล้วเนี่ย
มัน
อันนั้นแหละคือสิ่งที่เราจะคิดว่าเราท้อไง
อืมหายเหนื่อยไหมอืม
ใช่
พ่อแม่พี่น้องเอ๊ะมาโอ้ข้าวราคาไม่ดี
ครับ
ค่ะ
นะฮะข้าวตอนนี้เหลือเท่าไหร่
ครับ
อืม
ราคายางกรีดได้ไม่ได้ราคาตกราคาอะไรต่างๆ
ค่ะ
ครับ
เหล่านี้เป็นต้นนะครับมันก็เลยทำให้
ค่ะ อืม
คนรุ่นใหม่เนี่ยนะครับนะมองภาคการเกษตรเนี่ยมันลำบาก
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ครับ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยครับการเกษตรเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันง่ายๆนะ
ค่ะ
อืม
มันง่ายมากนะฮะนี่ก็อย่างที่บอกไง
อืม
เพียงแค่ น้องลีน่านะฮะเอาข้าวเปลือกไปโยน ฟึบตรงเนี้ย
มันก็จะขึ้นอีกไม่กี่วัน
มันก็จะงอกขึ้นมาทันทีเห็นไหม
อันนี้เรื่องจริงเหมือนที่น้าป๋องพูดนี่คือเรื่องจริงที่น้าบอกว่าเรื่องจริงเพราะว่าที่บ้านใช่ไหมคะน้าป๋องตรงสนามหญ้าข้างบ้านในบ้านอะนะคะ
ครับ อืม
อืมครับ
พอเรากินข้าวกินอะไรกันเสร็จบางทีเนี่ยน้องๆเนาะเขาเอาพริกเอาอะไรอย่างเงี้ยไปทิ้งไว้เอ้าวันดีคืนดีต้นพริกโผล่ขึ้นมาเราก็งงว่ามันโผล่ขึ้นมาจากไหน
ครับ มาจากไหน
อืม
เทวดามาปลูกให้หรือเปล่า
เหมือนบางทีแบบว่านกอะค่ะ
อ่า
ไปเก็บเม็ดอะไรมาก็แล้วแบบปล่อยเอ้า
งอก
มาอีกแล้วเป็น
มันงอก
อ่า
นู่นเป็นนี่เออคือ
อืม
นั่นแหละครับ
เราต้องยอมรับว่าประเทศไทยเนี่ยมีดินที่ดีและล้ำค่ามาก
ใช่ อืม
อืม
มันก็ขึ้นอยู่ว่าเกษตรกรของเราเนี่ยค่ะจะพัฒนาผลิตภัณฑ์ของตัวเองไปในทิศทางไหน
ใช่
นะคะอันนี้อาจจะเป็นช่องทางหนึ่งที่จะทำให้เกษตรกรอุ่นใจขึ้นว่า
อืม
อ่า
เรามี ข่าวที่เกี่ยวข้องกับชาวเกษตรโดยตรง
ครับ
นะคะแล้วก็จะได้รู้เรื่องราวสาระแล้วก็สามารถที่จะรู้ได้ว่าราคาจะขึ้นจะลงยังไงในช่วงนี้จะต้องป้องกัน
ใช่
ครับ
อะไรแล้ววิธีไหนที่จะช่วยพี่น้องเกษตรกรได้ดีที่สุด
อือฮึ ครับ
คือ
เนาะ
ในช่วงของทีวีลูกทุ่งแม็กซาโก้ทีวี
ค่ะ
อะฮะ
ช่อง139ที่ท่านดูอยู่ตรงเนี้ย
ครับ
ค่ะ
นะครับเราบอกจริงๆเลยครับว่า เรา ประกาศเลยตรงนี้ได้ไหม
ได้
เราไม่ใช่เกษตรแบบอีแอบ
<laughs>
<laughs> เราทำเกษตรแบบเปิดเผย
เราเป็นเกษตรแบบจริงจังครับนะฮะเพราะว่าเราพูดตรงๆว่า
อะฮะครับ
บริษัทแม็กซาโก้ของเราเนี่ย
ค่ะ
นะครับนะฮะเป็นบริษัทที่ผลิตนะฮะ
ค่ะ
สินค้าปัจจัยการเกษตร
ครับ
ใช่
เป็นหลัก
ใช่ค่ะ
นะครับ ทำไมนะหลายๆท่านก็บอกว่าเอ๊ะ เราจะมาออกเห็นหน้าสวยๆหล่อๆกันนี้เนี่ย
ค่ะ
จะมาโฆษณาขายยาหรือเปล่า
ไม่
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่แน่นอน
นะฮะไม่ใช่ครับนะ
อืม
ค่ะ
ฮะจะมาแนะนำไหมไม่ใช่ครับนะครับแต่ว่าเราจะมาให้ท่านเรียนรู้ไปด้วยกับ
ค่ะ
ครับ
อืม
เราว่าสินค้าของแม็กซาโก้
ค่ะ
นะฮะ ผลิตภัณฑ์ของแม็กซาโก้แต่ละตัวเนี่ยนะครับนะฮะ
ครับ
มันจะไปช่วยแก้ปัญหาให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรอย่างไร
อืม
ใช
ครับ
่
และที่สำคัญครับนะฮะมันเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอย่างไร
ครับ
นี่เนี่ยแหละอันนี้ที่น่าสนใจที่สุดค่ะ
นะฮะ ครับ
ใช่ถูกต้องครับ
พี่แม็กเพราะว่าสินค้าของเราเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมแล้วก็เป็นมิตรกับเกษตรกร
ครับ ครับ
อืม
นะคะมันก็จะทำให้พี่น้องเกษตรกรเรียนรู้ไปพร้อมๆกันกับเราเหมือนที่น้าป๋องบอ
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
ครับ
กว่าผลิตภัณฑ์ในแต่ละตัวปัญหาแต่ละปัญหาที่เกิดขึ้นกับเกษตรกรเราสามารถช่วยได้ตรงไหนบ้าง
ครับ ครับ
อืม
นะคะเป็นการช่วยเหลือกันต้องบอกแบบ
นะฮะ
ใช่
นี้เป็นการช่วยเหลือกันนั่นเอง
ก็เนี่ยครับก็
ในช่วงที่เราจัดรายการวิทยุกับน้องลีน่านะครับนะฮะเราจะเน้นกันอยู่ตลอดเวลาว่าสินค้าของแม็กซาโก้เราเนี่ยนะครับนะฮะ
ค่ะ
ไม่จำเป็นต้องใช้เยอะ
ใช่
ไม่จำเป็นต้องใช้แบบเผื่อแบบโจ๊โจ๊ไปเงี้ยนะ <laughs> จะรู้เรื่องไหมโจ๊เนี่ย
อืม <chuckles>
มันยกกระดกอ่ะไม่ต้องขนาดนั้น
ก็เหมือนกับว่า
<laughs> คือเวลาลินแล้วเราบอกว่าปริมาตรเท่าไหร่
น้อยไปหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
เออ
ไม่ต้องเผื่อแบบบางทีพ่อแม่น้องเกษตรกรแบบ
เออ อีกหน่อยหนึ่งนะ <laughs> เออ
ให้ใช้แค่10 ซีซี แค่นี้นะ
นะฮะ
ใส่ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะลินไป1ช้อนโต๊ะ
ครับ
เทียบดูกับน้ำเนี่ยมันนิดหน่อยนะเอาโจ๊โจ๊ไปเลย
น้อยๆ
เออ
<laughs> คือให้มันล้นไปหน่อยนึงเพื่อที่จะแบบให้มันเกิดประสิทธิภาพสูงสุดไม่จำเป็นครับ
ครับอืม ใช่ อืม
ค่ะ
นะฮะ
อืม
ผลิตภัณฑ์ของเราเท่าไหร่เท่านั้น
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าตัวของมันเองเนี่ย 100% อยู่แล้ว
อืม
มีความเข้มข้นสูงอยู่แล้ว
มันเป็นข้นสูงนะครับ
ครับ
นะคะแม้เรา
ยิ่งใช้มากยิ่งเปลือง
ค่ะแม้เราพูดถึงขนาดนี้ลีน่าเชื่อว่าพี่น้องเกษตรกรที่กำลังดูเราในวันนี้ที่เป็นเทปแรกนะคะ
<chuckles>
ครับ
ครับ
เริ่มอยากจะรู้แล้วล่ะว่าผลิตภัณฑ์ที่น้าป๋องพูดที่ลีน่ากับพี่แม็กกำลังสนใจอยู่
ครับ
ครับ
แล้วจะโดนใจพี่น้องเกษตรกรบ้างหรือเปล่า
นั่นสิครับใช่
แน่นอนค่ะวันนี้เรามีผลิตภัณฑ์ที่ต้องมาแนะนำกันด้วย
อือฮึ
ครับ
นะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยอุบไว้ก่อน
ครับ
ช่วงหน้า
แต่ว่าให้เกษตรกรได้ดูกัน
ครับ
นะคะที่โชว์อยู่แน่นอนว่าเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องราวของสายปิ๊งค่ะน้าป๋อง
ครับ ใช่ครับ
เดี๋ยวน้าป๋องจะต้องเป็นคนที่บอกเลยแหละว่าเพราะว่าลีน่ากับพี่แม็กไม่รู้
อืม ครับ
น้าป๋องจะเป็นผู้รู้ที่ดีที่สุดแล้วก็จะบอกกับพี่น้องเกษตรกรได้เต็มที่ว่า
เอาเป็นว่าเราสองคนมาเป็น
มาเป็นเกษตรใช่เป็นตัวแทนเกษตรกรมาบอกให้พี่น้องเกษตรกรได้รู้กันว่าใส่ปิ๊งเนี่ย
ตัวแทนเกษตรกรนะอา ครับ อือฮึ
ครับ
คุณสมบัติมันเป็นยังไงคะแล้วมันจะช่วยอะไรได้บ้าง
ครับ
ทำไมถึงเอามาเป็นตัวแรก
แล้ว ใช่ตัวแรกมันต้องน่าสนใจแล้วมันมีความน่าสนใจยังไงในตัวใส่ปิ๊ง
<chuckles> ใช่ถูกต้องครับ อือฮึ
ครับผม
นะคะเดี๋ยวเบรกหน้านะคะเราจะได้พูดคุยกันแน่นอนสำหรับใส่ปิ๊งแต่ในชั่วโมงนี้ในเบรกนี้นะคะให้เกษตรกรได้ดูกันก่อน
นะ ครับ ครับหน้าตาเป็นยังไง
ว่าเนี่ยแหละเป็น ว่าหน้าตาใส่ปิ๊งของเราเป็นยังไง
อ่า
ครับ
แล้วตัวนี้ถามน้าป๋องนิดนึงว่าเป็นมิตรกับเกษตรกรแล้วก็
โอ้แน่นอนครับ
ธรรมชาติหรือเปล่า
ตัวใส่ปิ้งเองเนี่ยนะครับนะฮะ
ค่ะ
คือเคยลองกินไหม
<laughs> เอามันกินได้เหรอ
กินได้พี่ชิมมาแล้ว
หนู เอาจริงดิหนูไม่ได้เป็น
เออ
จริง
พืชนะหนูไม่ได้เป็นพืชนะ
จริงพี่ชิมมาแล้วเนี่ย
เออ
คือใส่ปิ้งเนี่ย
นะคะ
กินได้นะครับแต่ว่าไม่
ครับ
อืม
แนะนำให้กินนะ
อืม
ไม่ใช่นะฮะคือตัวใส่ปิ๊งเองเนี่ยแหละครับ
แนะนำให้ใช้กับพืช ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับต้องเรียกว่าเป็นสินค้านำเข้าเป็นเทคโนโลยีของทาง ต่างประเทศเขา
ค่ะ
ครับ
นะครับนะมีความน่าสนใจอย่างมากเลยในตัวของสายปิ๊งนะครับนะซึ่ง
อืม
ผ่านการรับรองด้วยนะ
อ๋อ
อืม
น้องนีน่าเชื่อไหม
แหมมันน่าสนใจขนาดนี้ตื่นเต้นแล้วสิ
ผ่านการรับรองจากกรมวิชาการเกษตรนะ
คือพูดง่ายๆว่าใช้แล้วอุ่นใจได้
ค่ะ อุ่นใจ
นะครับ
แน่นอนครับ
แน่นอน
อืม
นะครับ
ในเมื่อน้าป๋องพูดว่ามีการผ่านการรับรองมาด้วย
ครับ
ครับ
ใช้แล้วอุ่นใจแน่นอนนะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเบรกหน้าเราจะกลับมาพูดคุยกันนะคะเรื่องราวเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ใส่ปิ๊งจากบริษัทแม็กซาโก
ครับ
ครับ
ครับผม
นะคะเบรกหน้ากลับมาเจอกันค่ะ
สักครู่เดียวครับ